อ่าก็สวัสดีเพื่อนๆชาว Slam Dunk ทุกคนด้วยนะครับ ในคลิปนี้ผมจะ พาไปดู skill นะครับของตัวละครที่เพิ่งเข้าเซิร์ฟจีนนะครับ ที่ชื่อว่า อาคางิทาเคโนรินะครับ โดยค่า status พื้นฐานของมันนะครับ จะเด่นในเรื่องของการบุกวงในใต้แป้นแล้วก็ตั้งรับนะครับ ค่า stat ที่เริ่มมาเกินร้อยเลยก็จะมีค่า dunk ค่าพลัง การรบกวน rebound แล้วก็บล็อกนะครับผม อ่าแล้วก็ในส่วนนี้จะเป็นความสัมพันธ์นะครับของ ของเจ้าอาคางินะครับผม ครับก็มาดูในส่วนของพรสวรรค์นะครับ ถ้า ulti นะครับ skill แรกเนี่ย อาคางินะครับในร่างคิงคองนะครับในใน ulti ของมันนะครับ เวลาเปิด ulti นะ หลัง rebound นะครับจะทำให้คู่ต่อสู้นะครับกระเด็นหลังจากที่อาคางิ rebound ได้แล้วก็กระโดดลงพื้นนะครับ คู่ต่อสู้จะมีโอกาสกระเด็นนะครับ คล้ายๆของจุน อ่าแล้วก็ท่านี้ท่าที่สองนะครับก็คือเขาจะสามารถยืนตำแหน่งได้ดีขึ้นนะครับทำให้ โอกาสที่คู่ต่อสู้จะผลักอะทำให้ไม่มีนะครับ แล้วก็ท่าที่สามนะครับจะเป็นการเพิ่มระยะบล็อก ศูนย์จุดห้า นะครับ แล้วก็จะทำให้ คนที่โดนโดนตบอะครับโดนบล็อกจะกระเด็นนะครับ อ่าแล้วก็ท่าที่สี่นะครับจะเป็นการ บล็อกติดแป้นนะครับอันนี้จะเอาไว้ใช้จังหวะที่เป็นการ layup หรือ dunk นะครับ อ่าแล้วก็ท่านี้ก็จะคล้ายๆท่าที่แล้วนะครับแต่ว่าจะเป็นการการบล็อกติดแป้นอ่าที่เป็นท่าทางของท่าชูตนะครับ อ่าคนที่แบบพวกที่ชูตใกล้ๆแป้นนะครับก็จะโดนตบติดแป้นไป อ่าแล้วก็ท่านี้นะครับจะเป็นการเอ่อ เพิ่ม นะครับหลังจากที่อาคางิใช้ท่าดังนะครับจะเพิ่มเอ่อเปอร์เซ็นต์นะครับชูตใกล้ชูตกลางแล้วก็ดัง นะครับอย่างละ ห้าเปอร์เซ็นต์ อ่านี่นะครับแล้วก็ท่านี้จะเป็นการเอ่อหมุนตัว นะครับ เอ่อหมุนตัวสองรอบมีโอกาสทำให้ คู่ต่อสู้ชะงักนะครับก็คือเหมือนกระเด็นถอยหลังไปนิดนึง นะครับแล้วก็ท่านี้เป็นท่าแบบ support เพื่อนนะครับก็คือ เอ่อหลังจากที่อาคางิส่งบอลให้เพื่อนนะครับจะเพิ่มโอกาส dunk layup นะครับ ห้าเปอร์เซ็นต์ ชูตกลาง ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ชูตไกล ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ท่านี้จะทำให้อาคางิเนี่ยยืนสกรีนได้ดียิ่งขึ้นนะครับ โดย skill ย่อยนะครับของท่าเนี่ยก็จะเพิ่มโอกาส ทำให้คู่ต่อสู้ล้ม นะครับ ท่านี้ทำให้อาคางินะครับวิ่งไวขึ้น อ่าวิ่งไวขึ้นเยอะเยอะอยู่นะครับท่านี้น่าจะประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนท่านี้จะเป็นการทำให้ ulti ของเจ้าอาคางิครับอยู่ได้นานขึ้นนะครับ ในรูปนี้คือเขียนว่าบวก ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมก็ ไม่แน่ใจว่ามัน คือนานขึ้นเท่าหนึ่งเลยอะครับ อ่ามาดูในส่วนของสกิลสกิล S กันนะบ้างนะครับหรือผมจะเรียกว่าสกิลที่ห้าแล้วกัน ก็คือสกิลท่าแรกนะครับจะเป็นการรับบอลจากเพื่อนนะครับแล้วก็ดันตัวเองเข้าใต้แป้น อ่าแล้วก็ชูตนะครับซึ่ง ปกติสกิลเนี่ยมันจะ วิ่งไม่ได้คือยืนขอมืออยู่กับที่นะครับอันนี้ท่าที่สอง จะเป็นการดันให้ศัตรูเนี่ยล้มเอ่อไม่ล้มคือ ชะงักนะครับก็คือกระเด็นออกไปนิดนึง นะครับ สกิลที่สามนะครับอ่าจะเป็นการรับบอลจากเพื่อนนะครับแล้วก็ดันตัวเองเข้าไปใต้แป้นแล้วก็เปลี่ยนจากชูตเป็น dunk อ่าก็จะคล้ายๆสกิลสกิลแรกนะครับ แล้วก็ สกิล อ่าสกิล S อันสุดท้ายก็จะเป็นการรับบอลจากเพื่อนแล้วก็ดันตัวเองเข้าไปใต้แป้นแล้วก็ เฟดนะครับ fade shoot นะครับ อ่ามาในส่วนของสกิล rank A นะครับ rank A หรือสกิลที่สี่นะครับนับจากด้านบนอ่าสกิลนี้จะเป็นการอ่าท่าทางใหม่นะครับท่าบล็อกใหม่นะครับก็จะทำให้บล็อกได้ดีขึ้นแล้วก็เพิ่มระยะ นะครับส่วนสกิลอ่าสกิล A ท่าที่สองนะครับหลังจากกดวิ่งจะช่วย ทำให้ตามตัวที่เหมือนกับ fade ออกไปอะครับกระโดดถอยหลัง back step ออกไปอะครับจะช่วยให้ตามไปบล็อกได้ไวขึ้น อ่ามาถึงสกิล B นะครับหรือสกิลที่สามนะครับก็จะทำให้ระยะ rebound นะครับทำได้ไกลขึ้นได้กว้างขึ้นนะครับเพิ่มระยะ rebound นะครับผม แล้วก็สกิล ท่าที่สองนะครับก็ จะเป็นการ rebound แล้วก็ทำให้กด dunk dunk ต่อเนื่องได้เลยนะครับก็ rebound แล้วก็ dunk เลย อ่าจะ dunk ไวขึ้น อ่าก็หมดแล้วนะครับประมาณนี้ แล้วก็ต่อไปจะเป็นสกิลท่าที่สองนะครับท่าที่สองหรือ rank C นะครับสกิลของ rank C ก็จะเป็นการรับบอลจากเพื่อนนะครับแล้วก็จะสามารถหมุนตัวเข้าไปใต้ใต้แป้นได้แต่ว่า จะ ทำให้ระยะหมุนนะกว้างขึ้น อ่าแล้วก็ท่าที่สองก็จะเป็นการหมุนตัวแล้วก็สามารถกด dunk ได้เลยอ่าเอฟเฟกต์เอฟเฟกต์มันจะไวขึ้น นะครับ อ่าแล้วก็สกิลที่สามนะครับของของ rank C นะครับก็จะเป็นการหมุนตัวเหมือนกันแต่ว่าจะหมุนแล้วก็หลอกหนึ่งจังหวะ แล้วก็ค่อยค่อยทำการ ฮุกบอลนะครับ อ่าเป็นการหลอกหนึ่งจังหวะแล้วก็ hook shot นะครับ อ่าต่อไปก็เป็นสกิลของ rank D นะครับสกิลเริ่มต้นเลยอ่าก็จะเป็นสกิล dunk นะครับท่าที่หนึ่งนี้ก็คือจะรับบอลจากเพื่อนแล้วก็กระโดด dunk นะครับผม ส่วนท่าที่สองเนี่ยจะเป็นการรับบอลแต่แต่ว่าเพื่อนอาจจะโยนบอลให้กลางอากาศแล้วอาคางิจะกระโดดก้าวไปข้างหน้าหนึ่งจังหวะนะครับแล้วก็รับบอลกลางอากาศแล้ว dunk นะครับ แล้วก็ท่าสุดท้ายเนี่ยจะเหมือนท่าที่สองนะครับแต่ว่าเขาจะรับบอลแล้วไม่ได้กระโดด dunk เลยนะครับจะเป็นการ ลงมาที่พื้นหนึ่งจังหวะอ่าก็เหมือนหลอกหนึ่งจังหวะครับแล้วค่อยกระโดด dunk นะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับผมก็สำหรับเพื่อนๆที่รับชมแล้ว อย่าลืมกด ไลค์กดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมถ้าชอบหรือไม่ชอบยังไงก็ฝากคอมเมนต์ไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณที่รับชมครับ